เพราะจริงๆเราจะขออภัยถึงอาตมาทุกคนว่าอาตมามันไม่ใช่คน เกิดมาชาตินี้เป็นคน สามัญทั่วไปหรือเป็นคนที่ ไม่จริงอ่ะ อาตมาเป็นคนจริง เกิดมาชาตินี้อาตมาเป็น ผู้ที่มีภูมิมาสยังอภิญญามา แล้วก็มาฟื้นอภิภูขึ้นมาอยู่เนี่ย ที่จริงก็มีมั่งมามาไม่น้อยแล้วล่ะอภิภูแต่ว่า มันก็ค่อยๆดูรู้ตัวว่าอ๋อ เราอภิภูเหรอ ค่อยรู้ตัว จึงทั้งไอ้ที่เป็นเนี่ยคือทำได้อธิบายอภิภูในตัวเองแล้ว ทำได้อยู่ในตัวเองแล้วเป็นเองแล้ว ที่อภิภูคือผู้เป็นเองเป็นแล้วเป็นมาตั้งแต่ชาติก่อนมาถึงชาตินี้พอมาถึงคำพูดอันนี้อ๋ออย่างนี้เหรอ อาตมามีรูปนอกรูปในพร้อมกัน นะ นอกจากรูปนอกรูปในพร้อมกันแล้วก็มีปริตัง อปมานาภา แล้วก็มีสุปัน นะ
อันอันเตวะ
ทุพนะอะไรพวกนี้มีหมดอ่ะ นอกจากมีแล้วขั้นรูปก็รู้ขั้นอรูปก็รู้ นอกจากขั้นรูปขั้นอรูปแล้วยังมี รายละเอียดไปอีกเลยตอนนี้พระพุทธเจ้าก็เลยยกสีมาเป็นตัวตั้งว่ามันมี depth adaptation มันมี ระดับ ระดับขั้น ละเอียด สีเขียวก็เขียวอย่างนั้นเขียวอย่างนี้เดี๋ยวเราอ่านสีเขียวเขายังไง พิพยตนะ ข้อห้า นะ
เป็นสีนินสีนินครับ
ข้อห้า เห็นรูปภายนอกอันเขียว มีวรรณะเขียว แล้วก็เขียวล้วน แยกแล้วตอนนี้เขียวเดียวนะก็แยกรายละเอียดที่ต่างกันเขียว นะ วัน ภายนอกอันเขียว มีวรรณะ ผิวเขียว เขียวล้วน มีรัศมีเขียวเขียวล้วนแล้วมีรัศมีออกวาวออกมาเขียวด้วย ดอกผักตบอันเขียว นี่อ่านตามที่ท่านแปลมา มีวรรณะเขียว เขียวล้วนมีรัศมีเขียว หรือมี ผ้า ที่กำหนดในเมืองพาราณสี เขียวเหมือนผ้าเมืองพาราณสี โอ้ยเราก็ไม่มีปัญญาจะรู้เนาะเขียวอย่างนั้นเป็นยังไง
มันก็คือสีม่วงนั่นแหละครับพ่อท่าน ครับ
มีส่วนทั้งสองเกลี้ยงเขียว เขียวเกลี้ยง เป็นยังไงมีวรรณะเขียวเขียวล้วน มีรัศมีเขียว คือมีมิติต่างๆนัยยะต่างๆของเขียวนี่ก็โอ้ยมุมนั้นเหลี่ยมนี้มุมนี้เรื่องนั้นมีแตกต่างกันไปโอ้โห ต้องพูดกับกระเทยเขาคงจะรู้ดีเรื่องพวกนี้เนาะ กระเทยเขาโอ้โหสรรหาทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสละเอียดเลยนะ แม้ฉันใด ผู้มี ความสำคัญ ในอรูปในภายใน ในข้อที่ห้าในอรูป เห็นรูปภายนอกอันเขียวมีวรรณะเขียวเขียวล้วนมีรัศมีเขียว ฉันนั้นเหมือนกัน ครอบงำรูปเหล่านั้นแล้ว ครอบงำก็คือมีอิทธิพล มีอิทธิพลมีพลังอยู่เหนือ มีอิทธิพล อยู่เหนือครอบงำพวกนี้แล้วอภิภูยะนี่คือครอบงำท่านแปลว่าครอบงำหรือที่จริงก็มีอิทธิพล มีอิทธิพลเหนือพวกนั้นหมดแล้ว นะ มีความสำคัญอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็น เมื่อนี้นะถึงจะบอกได้ว่า ฉันเป็นผู้รู้ฉันเป็นผู้เห็น และเพื่อเกิดความรู้เกิดความเห็น ชัดเจนสว่างแจ้งถูกต้อง ท่องแท้ และยิ่งวิมุตติญาณทัศนะเห็นจริงว่าเราทำได้ด้วย วิมุตติญาณทัศนะ เรารู้เราเห็นอันนี้เป็นอภิภายตนะ ข้อที่หก อารูปในข้อที่หกข้อห้ารูป อ่า ก็แจกสีเขียว อ่า สีเหลือง สีแดง สีขาว แจกรายละเอียดที่ต่างกันของขาวนี่สิ ลองอ่านดูดิข้อแปดข้อสุดท้าย ผู้หนึ่งมีความสำคัญในอรูปภายใน เห็นรูปภายนอกอันขาว มีวรรณะขาว มีผิวขาว ขาวล้วนก็หมายความว่าทั้งนอกทั้งผิวทั้งข้างในล้วนขาวทั้งนอกทั้งในขาวหมด ขัดนอกออกไปเท่าไหร่ข้างในก็ขาวมันอย่างนั้นน่ะ มีรัศมีขาว นอกจากนอกในเป็นคู่หนึ่งแล้ว ยังมีรัศมีผ่องออกมาขาวอีก มีดาวประกายพฤกษ์อันขาว ทีนี้ไม่จะผ่องเป็นรัศมีนะเป็นดาวประกายพฤกษ์ว้าววัมใหญ่เลย เปรียบเทียบไอ้รูปธรรมเปรียบเทียบ วัตถุธรรมประกอบไป นะ ความประกายพฤกษ์มีอันอันขาว มีวรรณะขาว ขาวล้วน มีรัศมีขาวซ้ำละ หรือ ว่าผ้าที่กำหนดในเมืองพาราณสี กำเนิดมีผ้ากำเนิดในเมืองพาราณสีมีส่วนทั้งสอง เกลี้ยง โอ้มันเป็นยังไงผ้าเนี่ยจากกำเนิดในพาราณสีนี่เขา ผลิตออกมาจากพาราณสี มีส่วนทั้งสอง นะ ขาวมีวรรณะขาวขาวล้วนมีรัศมีขาวแม้ชั้นใด ผู้หนึ่ง เอโกหรือเอกาใครก็ตามผู้ที่มีคุณสมบัติพวกนี้เอคือหมายถึงอภิภูผู้นั้นนะ มีความสำคัญ อันนี้คือสัญญากำหนด มีความสำคัญในอรูปภายใน เห็นรูปภายนอก อันขาวมีวรรณะขาวขาวล้วนมีรัศมีขาวชั้นนั้นเหมือนกัน ครอบงำรูปเหล่านั้นแล้ว หรือมีอิทธิพลเหนือพวกนั้นแล้ว มีความสำคัญอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็น อันนี้เป็นอภิภายตนะข้อที่แปด ฟังอภิภายตนะแปดนี่แล้วอาตมาจะอธิบายวิโมกข์แปดต่อ นี่ต่อนี่สูตรจากนั้นก็อภิภายตนะแปดแล้วตอนนี้วิโมกข์แปด นะเหลืออีกสิบสี่นาที นะ
สิบแปด
อีกสิบสี่นาที อธิบายไปไว้ฮะ
สิบแปดนาที
สิบแปด
อาตมาดูจากไอ้นาฬิกาอันนั้นอันเอาละไอ้ที่เข้าดาวนี่มันสิบแปดก็สิบแปดเอา วิโมกข์แปด วิโมกข์แปดก็หมายความว่าทำวิโมกข์หรือทำความหลุดพ้นแปดอย่าง นะ ท่านจะพูดว่าเป็นสมาบัติเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็คือทำให้มันเกิด ให้มันเป็นความหลุดพ้นให้เป็นความบรรลุธรรมวิโมกข์แปดอย่างหนึ่ง บุคคลเห็นรูป ทั้งหลาย พยายามนะเมื่อกี้อธิบายอ่านอภิภายตนะแปดมาแล้ว บุคคลเห็นรูปทั้งหลายอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง หมายความว่าคนปฏิบัติธรรมจะทำสมาบัติ จะทำฌานทำสมาธิให้เป็นวิโมกข์วิมุตติให้มันหลุดพ้นเนี่ย ต้องมีรูปภายนอก บุคคลมีรูปทั้งหลาย อันนั้นเป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง บุคคลมีความสำคัญในอารูปภายใน เห็นรูปภายนอก สองอันเลยนะพร้อมกันนะนะทั้งภายในและภายนอกมีการกำหนดรู้มีสัญญารู้ นี่วิโมกข์ข้อที่สองอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สอง นะ อันแรกนะมันมีรูป คุณเป็นผู้จะเห็นรูป นะ บุคคลเห็นรูปทั้งหลายอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่งเห็นรูปทั้งหลายแล้วก็เป็นบุคคลด้วยเป็นผู้ที่ บุคคล กับรูป รูปี รูปานิ ปัสสติ บาลีของข้อที่หนึ่งวิโมกข์ข้อที่หนึ่งเขามีแค่นี้ รูปีรูปานิปัสสติปัสสติแปลว่าเห็น เห็นอยู่ เพราะงั้นผู้ที่หนึ่งมีรูป สองเป็นผู้ที่จะเห็นรูปเป็นผู้ที่จะ มีรูปจะต้องเห็นรูป จะต้องปัสสติ เพราะฉะนั้น รูปีรูปานิผู้ที่จะต้องทำการเห็นรูป มันจึงบอกชัดๆว่าคนนี้ต้องตาดีมีตาคนตาบอดไม่มีแล้ว คนตาบอดจะไม่เห็นปัสสติจะมากระทบ ตากระทบรูปไม่ได้ตามันกระทบมันไม่มีอะไรมันบอด ปฏิบัติอันนี้ไม่ได้ คนตาบอดปฏิบัติวิโมกข์แปดไม่ได้ตั้งแต่ข้อหนึ่ง ผ่านข้อหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นมีตาดีๆอยู่ไม่ใช่ตาบอดอย่าไปหลับตา หลับตามันก็ไม่มีวิโมกข์ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งแล้ว แล้วจะบอกจะเข้าสมาบัติ เข้าออกมีที่ไหนสมาบัติของพระพุทธเจ้าไม่มีเข้าไม่มีออก ปฏิบัติลืมตาเป็นทำฌานทำสมาธิลืมตาอยู่นี่เรียนรู้กิเลสอยู่เนี่ยทนโทษทุกอย่าง ตาเต็มหูเต็มจมูกเต็มลิ้นเต็มเต็มหมด ไม่ใช่ไปปิดไว้ไปอั้นไว้ไปพลางไปบังไม่เอา ฟังดีๆเถอะท่านมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายฟังดีๆเราที่อธิบายสัจธรรมให้ฟังดีๆละเอียดชัดๆเอาหลักธรรมหลักการของพระพุทธเจ้ามาอธิบาย ต้องมีรูปต้องมีผู้จะรู้รูปได้ นะแล้วก็ปัสสติเห็นรูป ข้อที่หนึ่งยังไม่ปัสสติด้วยซ้ำ นะบุคคล เห็นรูปทั้งหลาย อ๋อมีสิรูปีรูปานิปัสสติ มีเห็นรูปทั้งหลายอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง มีรูปมีผู้จะเห็นรูปแล้วก็เห็นรูปรูปีรูปานิปัสสติ ข้อสอง ผู้หนึ่ง มีความสำคัญ ในอรูปในภายในอรูปภายในเห็นรูปภายนอก อีกแล้วคนนี้แหละคนไหนก็แล้วแต่ ผู้ใดผู้หนึ่ง น่าจะแปลเอโกนี่ว่าผู้ใดผู้หนึ่งแปลว่าผู้หนึ่ง มันยากๆนะเนาะเข้าใจ ผู้ใดผู้หนึ่งมีความสำคัญในอรูปภายในเห็นรูปภายนอก เรียกว่า อัจฉตังอรูปสัญญี รู ปีรูปานิ
พหิทธา
ปหิทธารูปานิ ปัสสติ นี่บาลีมีเท่านี้ในข้อสอง นะเพราะงั้นคนคนนี้ผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย มีสัญญากำหนดเอาสัญญามากำหนดรูปภายในและเห็นรูปภายนอกด้วย อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สอง เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรม มี ภายในรูปภายในที่คุณกำหนดรู้ได้ คุณต้องมีรูปภายนอกอยู่ด้วยพร้อมกันทั้งคู่ จึงเรียกว่ากาย กายเป็นภาวะพระพุทธเจ้าถึงเน้นว่ากายนี่เราเรียกว่าจิตมโนวิญญาณ กายไม่ใช่วัตถุข้างนอก วัตถุข้างนอกก็ใช่ด้วยแต่ไม่แยกกัน เพราะฉะนั้นคนพิจารณากายในกายเนี่ยมันง่าย มันมีภายนอกภายในมันหยาบ เมื่อได้แล้วก็ค่อยมาพิจารณาเหลือแต่จิตก็มาพิจารณาจิตในจิตทำจิตตังปัสสัมปยังจิตตสังขารังไปต่อ มีลำดับอย่างนี้ นะ อัจฉตังอรูปสัญญี
ทา
อ่า ไพทารูปานิปัสสติเขามีเอโกด้วย นะ อัจฉตังอรูปสัญญีเอโกพหิทารูปานิปัสสติ ข้อที่สาม บุคคลน้อมใจไปว่า นี้งามทีเดียว นี่เขาแปลตามพยัญชนะเดี๋ยวอาตมาจะขยายความเป็นภาษาไทยง่ายๆให้ฟัง บุคคล ย่อมน้อมใจไป ว่าสิ่งนี้งามทีเดียว อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สาม พยัญชนะบุคคล ก็บุคละนั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้คำว่าท่านไม่ได้ใช้บุคละท่านใช้เอโก ตั้งแต่ข้อที่สองมา เพราะฉะนั้นคนนี้แหละปฏิบัติต่อข้อที่สามเนี่ย ย่อมน้อมใจไปโน้มใจไปนี่แปลมาจากอัตถิโมกข์ หรืออัตถิมุต ในภาษาท่านใช้ว่า
สุพันเตวะ
สุพันเตวะอธิมุตโตโหติ สุภะ สุพันเตวะ แปลว่าท่านไปแปลว่างาม หรือมันคือแปลว่าหน้าได้หน้ามีหน้าเป็น ไอ้สภาพนี้มันหน้าได้หน้ามีหน้าเป็น ภาวะอย่างนี้มันหน้าได้หน้าปีจะเป็นก็มาปฏิบัติ ฝึกฝนจิตให้มันโน้มไป อธิโมกข์โน้มไป ให้เห็นว่า มันอะไรมันน่าได้ ถ้าไปเอางามนั่นเป็นกามเลย ไปแปลสุภาพว่างามเนี่ยเป็นกามเลย อะไรมันน่าได้คือสภาพที่มันไม่มีกิเลสนิวรณ์มันน่าได้ สุภะ สุพันเตวะ สุภะ อันตะเอวะเนี่ย
พ่อท่านครับ
สิ่งที่น่าได้ที่สุดนั้นนั้น สุพันเตวะ สิ่งที่น่าได้ใน เป็นที่สุดนั้นนั้นสุพันอันตะเอวะ นั้นนั่นน่ะ นะ ก็คือ เมื่อทำเมื่อคุณปฏิบัติจิตคุณก็เจริญโน้มไป ไปสู่มุตติหรือไปสู่โมกขะ อธิ มันยิ่ง มันก็ไปหาวิโมกข์อย่างยิ่งอย่างยิ่งไปเรื่อยๆไปหาวิมุตติอย่างยิ่งอย่างยิ่งเรื่อยๆ นี่คือข้อสาม อาตมาอธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆฟังดีๆเป็นสภาวะที่แท้จริงถูกต้องเลยรู้เรื่องด้วย ไปฟังท่านแปลกันไม่ออกนะมัน เสร็จแล้วก็ไปแปลแม้แค่ว่างามอาตมาก็ว่าไม่น่าใช้คำนี้ ได้จะแปลสุภาพว่างามก็ได้ในสิ่งที่ คุณมี ความเป็นอริยะงามดี คุณมีจิตที่เอากิเลสออกโอ้ผ่องใสงดงามดี ได้ เข้าใจซ้อนไหมนะ แต่ก่อนจะงามคุณ มันน่าได้น่ามีน่าเป็นก่อน แล้วคุณก็ไปทำแล้วมันถึงจะงาม ลำดับก็มันเป็นอย่างนั้นนี่ไปแปลงงามเลยเอาเอาก็ได้มันไม่ผิดคำหรอก แต่มันไม่เป็นลำดับอาตมาว่านะ เพราะคำแปลว่าสุภาพมันแปลได้อย่างที่อาตมาว่าหน้าได้หน้ามีหน้าเป็นก็ได้งามก็ได้ ถ้าอาตมาแปลอาตมาเอาคำว่าหน้าได้หน้ามีหน้าเป็นมาแปลก่อนงาม นะ ย่อมน้อมไปว่าสิ่งนั้นงามทีเดียวนะสิ่งนั้นน่าได้น่ามีทีเดียว นะ อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สาม เข้าใจวิโมกข์ขึ้นตามลำดับนะ ต้องมีรูปแล้วก็ต้องมีผู้ที่จะเห็นรูปคนตาบอดไม่ได้หรือคนปราดีแล้วไปหลับตาไม่ได้ทำวิโมกข์ไม่ได้ พวกกลับตาเนี่ยจะเป็นพวกโมฆะเลยไม่มีวิโมกข์แล้วจะบอกเข้าสมาบัติ ทำวิโมกข์เข้าสมาบัติคือไปนั่งหลับตาเข้าสมาบัติ มันยิ่งละกันใหญ่เลย อธิบายออกนอกความจริงความถูกต้องนอกสภาวะมันหมด สมาบัติก็คือลืมตาทำอยู่นี่แหละ อ้าวข้อสี่ ผู้ล่วงเสีย ล่วงเสียพ้นไป ซึ่งรูป รูปสัญญา โดยประการทั้งปวง รูปก่อน แม้กามกับภวะ กามก็เป็นรูปก่อน ภวะก็เป็นอันใน นะ ต้องกำหนด รูปก่อน เพราะปฏิฆสัญญาเห็นไหมกามกับปฏิฆะ ดับไปทำ ทำปฏิฆะ ดับไปละ นะรูปสัญญาก็คือสัญญาที่เป็นรูปอันแรกก็คือกาม เพราะฉะนั้นรูปอันนี้เนี่ยล่วงเสียซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงก็คือคำว่ากาม รูปสัญญานี่คือคำว่ากาม ตากระทบรูป มีกาม หูกระทบเสียงมีกาม ก็คือรูปกระทบเสียงเสียงก็คือรูป กระทบจมูกกระทบกลิ่นกลิ่นก็คือรูป มันมีกาม ก็เป็นกามสัญญา ล่วงเสียซึ่งกามสัญญาถ้าแปลว่ากามนี่จะชัดกว่านี้อีก แต่ท่านใช้พยัญชนะรูปท่านก็เลยต้องแปลตามนั้น เพราะอันนี้มันเป็นรูปนอกรูปนอกคือกามคุณห้า รูปนอกนี่คือกามคุณห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ เพราะล่วงเสียซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงหรืออาตมาแปลอยู่ตอนนี้ว่าซึ่งล่วงเสียซึ่งกามสัญญาโดยประการทั้งปวงเพราะปฏิฆสัญญาดับไป อาตมาอธิบายมาก่อนแล้วว่าคนมันจะดับปฏิฆะก่อนไม่ปฏิบัติ ดับกามดับราคะใช่ไหม อธิบายผ่านไปก่อนแล้ว ไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา ใส่ใจตัวนี้ก็คือมนสิการ
อะครับพระท่าน อะ
ไม่ใส่ใจก็คืออมนสิการ ซึ่ง ในอะไรนานัตตสัญญา ก็คือ สัญญาที่เป็นอัตตาต่างๆนานัตตะ สัญญาสัญญาที่เป็นอัตตาที่อยู่ เป็นภายในคู่กับกามเนี่ย บุคคลย่อมเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ ด้วยมนสิการด้วยการทำใจในใจว่า อากาศหาที่สุดมิได้ดังนี้อยู่ อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สี่ เอาทีนี้มาอธิบายสู่เป็นภาษาง่ายๆฟัง คือเมื่อได้ปฏิบัติขั้นต้น ละกาม สัญญากามสัญญาหรือรูปสัญญาที่อาตมาว่าแปลว่ารูปนี่ยังไม่ชัดเท่ากาม กำหนดรู้ตัวนี้แล้วก็ทำให้มันล่วงเสีย พ้นไปเสีย จากกามสัญญาได้จากรูปสัญญานี้ โดยประการทั้งปวง นะ หมด หรือตรวจเลยยังลำบากลำบนอยู่ปฏิฆะ สัมผัสโซเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นอันรวม มีปฏิกิริยาของสัมผัสปฏิฆะสัมผัสโซ ปฏิกิริยาก็มีสอง เกิดกามหรือเกิดอัตตา เกิดราคะหรือเกิดปฏิฆะ เสมอ นะ เพราะงั้น มันต้องมันได้แล้วผ่านไปล่วงเสียแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ใส่ใจมนสิการกับมันแล้ว บุคคลย่อมเข้าถึงอากาศ อากาสานาจาย ไม่มีแล้ว กามไม่มีปฏิฆะก็ไม่มี รูปสัญญาก็ไม่มีอรูปสัญญาก็ไม่มี ว่าง อากาสานัญจายตนะด้วยมนสิการว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้ดังนี้อยู่ ก็หมายความว่าจิตของเราทำจิตให้มัน หมด ทั้งภายนอกภายในทั้งหยาบทั้งละเอียดหมดแล้ว จิตก็เป็นว่างๆสภาพว่างๆนั่นคือสภาพของรูปสภาพของสแตติก สภาพของวัตถุ คู่กับวิญญาณัญจายตนะ คู่กับนามคือวิญญาณอากาศกับวิญญาณ เพราะเราทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเราทำจิตของเราให้เป็นอากาศได้ เรามีจิตของเรา ที่เป็นวิญญาณ มันว่าง อากาศว่าง จิตก็ว่างๆมันเป็นอันเดียวกัน เป็นแต่เพียงมีสองสภาวะ หนึ่งสภาวะอากาศสองสภาวะวิญญาณ วิญญาณมันก็สะอาดว่างจากกิเลส อากาศมันก็เป็นอากาศ ว่างๆ มันไม่ใช่กิเลสก็ไม่มีพลังงานอะไรว่างที่ว่างๆ จิตของเราก็เลยอยู่กับที่ว่างๆ
แปลว่าเป็นธาตุได้ไหมครับพระท่าน
ฮะ
ธาตุเนี่ย แปลว่า มันเป็นเพียงแค่ธาตุครับ
ได้
ครับ
มันเป็นธาตุแต่ทีนี้ธาตุท่านก็ต้องกำหนดเป็นสองเหมือนกัน อากาศธาตุหรือวิญญาณธาตุ แล้วมันเป็นอันเดียวกันธาตุเป็นธาตุเดียวกันคือ มันว่างแล้วมันก็สะอาดแต่หมายถึงรูปกับนามรูปมันอากาศนามมันวิญญาณ มันว่างแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ อธิบายวิญญาณทิฏฐิอีกอันหนึ่งคืออกินจัญญายตนะ ในวิญญาณทิฏฐิเจ็ด มีอากาศวิญญาณแล้วก็นัตถิไม่มี มันไม่มีกิเลสมันไม่มีเศษธุลีละอองอะไรเลย มันก็จบแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าพวกที่มัน วิจิกิจฉาช่างสงสัยมันไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทำวิญญาณทิฏฐิเจ็ดไม่ได้มันต้องมีเนวสัญญานาสัญญา ยังเป็นสัตว์ เพราะนี่ไม่เป็นสัตว์แล้วเนี่ยเป็นมนุษย์โซ่เป็นผู้ที่มีจิตสูงทำได้ถูกต้องได้ก็ทำแค่เจ็ด ไม่ต้องไปมีเนวสัญญานาสัญญาเจตนาเป็นสัตว์ แล้วแถมยังเป็นอสัญญีอีก ในสัตวาสเก้าตัวที่ห้า ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นสัตว์แล้วยังไม่พอ มันดันดับสัญญาตัวเองอีกอสัญญีเพราะฉะนั้นอากาสาวิญญากับวิญญาและก็อกินจัญญาและเนวสัญญานาสัญญา อีกสี่ในหลังนั่น จึงไม่ใช่ยิ่ง เป็นเรื่องเพ้อฝันเป็นเรื่องปั้นเองหมดเลยอากาศก็ปั้นเองมันไม่ได้เป็นลำดับของ
ครับ
ภูมิที่ตัวเองปฏิบัติเลยมันเป็นนิรมานกายเป็นทัมโปกายอาตมาก็อธิบายมาหมดแล้ว
อย่างนั้นเรียกว่าโมหะได้ไหมครับ
โมหะเลอะเทอะใหญ่เลยยิ่งเป็นของเลอะเทอะ นะ